ละครสั้น FC เรื่อง คือเธอ แฟนนอกใจ ตามไปดูกันเลยค่ะ บ้านณบ้านของออมสิน เธอ อายุสิบห้า ตอนนี้ เธอไม่ได้โสด ตอนนี้เธอมีแฟนแล้ว แล้วเธอก็ไม่รู้ว่า เธอกำลังจะมีเรื่องอะไรเกิดขึ้น เช้าแล้วหล่อนเนี่ย วันนี้อากาศแจ่มใสจังเลย หวังว่าวันนี้จะมีเรื่องดีๆเกิดขึ้นนะ มีอะไรกินบ้างเนี่ย เฮ้ย แม่ก็ไปไหนก็ไม่รู้ มีอะไรกินบ้าง ดูซิว่ามีอะไรกินบ้าง หวังว่าจะมีอะไรอร่อยๆกินนะ ดูสิ ไม่มีอะไรกินเลย ข้าวปลาก็ไม่มี แม่ไม่ได้ทำกับข้าวไว้หรอเนี่ย อาบน้ำก่อนดีกว่า จะได้ออกไปหาอะไรกินข้างนอก กินหมูกระทะได้ไหมเนี่ย ก็ดีเหมือนกัน ขออุจจาระแป๊บหนึ่งแล้วกันนะ อือหือ เอ้ย เอ้ย สบายจังเลย อาบน้ำก่อนละกัน ไฮอาบน้ำเสร็จแล้ว วันนี้มีอะไรกินบ้างนะ หวังว่าจะมีอะไรอร่อยอร่อย งั้นออกไปหาอะไรกินข้างนอกแล้วกัน กับข้าววันนี้แม่ไปทำงานแต่เช้าแล้วไม่ได้ทำกับข้าวไว้ให้ฉันหรอเนี่ย งั้นเอากระเป๋าตังค์ก่อนละกัน นี่ไงเจอแล้วในเก๊ะ กระเป๋าตังค์ของฉัน ได้แล้ว งั้นไปหาอะไรกินเลยละกันเนาะ หิวมากเลยอ่ะ วันนี้อากาศก็แจ่มใสดีนะ แต่ว่าวันนี้ไม่มีอะไรกินสิ ถ้ามีอะไรกินฉันก็ไม่ต้องออกไปเนี่ยไม่ต้องเปลืองเงินด้วย เฮ้ย เงินก็ไม่ค่อยจะมี เงินค่าซ่อมรถก็ต้องเสียเป็นหมื่น พี่คะซ่อมรถเสร็จยังคะ พี่คะซ่อมรถหนูเสร็จแล้วใช่ไหมคะ รถของเธอเหรอ อยู่นู่นน่ะทำไมเหรอ ซ่อมเสร็จแล้วน่ะ เอาได้เลยนะทั้งหมด เธอจ่ายเงินไปแล้วใช่ไหมหมื่นห้า งั้นก็รถอยู่นี่นะ เดี๋ยวจ่ายเงินแล้วก็ไปได้เลยนะ ขอบคุณมากเลยค่ะพี่ งั้นหนูไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวจะไปใช้บริการใหม่ นี่ไงถึงร้านหมูกระทะแล้ว โห เฮ้ย วันนี้ไม่รู้ว่าพี่คิมจะมาหรือเปล่านะร้านนี้ ถ้ามาก็ได้เจอกันอีก ถ้าเจอกันอีกก็เป็นพระพรหมลิขิต <laughs> เฮ้ย ร้านหมูกระทะนี่นะ ก็ลูกค้าเยอะมากเลย น่า แต่ว่าที่นี่ก็ของสดใหม่แล้วก็ถูกมากเลยนะ หวังว่าฉันจะได้มากินร้านนี้บ่อยๆนะจ๊ะ ถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้ว ไป โอ้โห คนเยอะจังเลย มีคนรวยมาเป็นครอบครัวเลยแฮะ เจ๊คะ
ว่ายังไงคะ จะมาซื้อของใช่ไหมคะ จะมาซื้อหมูกระทะกินใช่ไหมคะ จะเอาโต๊ะไหนก็เลือกเลยนะคะ มีหลายโต๊ะ ค่ะ ร้านหมูกระทะยินดีบริการค่ะ จะเอาแบบบุฟเฟ่ต์หรือว่าจะเอาแบบไหนก็สั่งได้เลยนะคะ แล้วเราก็มีนมคั้นสดจากวัวด้วยค่ะ ฟาร์มของเรานะคะ มีนมคั้นสดมากมายเลยนะคะ เลือกได้ตามสบายเลยค่ะ แล้วก็มีโต๊ะมากมายให้เลือกเลยนะคะ
อย่างนั้นเหรอคะ งั้นขอไปโต๊ะขอไปดูโต๊ะก่อนนะคะ เดี๋ยวสั่งอาหารค่ะ
ค่ะ
ไหนดูสิหูครอบครัวนี้มาเป็นครอบครัวเลย กินด้วยกันไหมครับ อ๋อไม่เป็นไรค่ะ หูดูสิ โต๊ะเหลือวินั่นนั่นเดี๋ยวนะ พี่คิม เอ๊ะ ทำไม พี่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 คิม มากับไอ้เกดล่ะ พี่คิมนอกใจฉันอย่างนี้นี่เอง ฉันก็ว่า ตอนที่เราคบกัน มีอะไรแปลกๆ ทำไมพี่คิมมากับไอ้เกดอ่ะ ยัง ยังไม่หยุดกินหวานกันอีก ยัน ฉันจะไม่ให้เขาพี่คิมรู้ตัว ถึงวันนั้นฉันจะเอาคืนเอง ไอ้เกดแกแย่งแฟนฉันอีกแล้วเหรอฮะ ตอนนั้นที่ฉันคบกับแบทแมน ก็แย่งกันอีก ไอ้เกดกูจะไม่ให้มึงรอยหน้ารอยตาแบบนี้หรอก คอยดูนะ ลองถ้าถึงเวลานั้นฉันจะเปิดเผยแก พี่คิมก็ด้วย นอกใจฉันได้ยังไง อุตส่าห์เชื่อใจนะ คอยถึงวันนั้นเถอะ พี่คิมจะได้โดนฉันบอกเลิก ไอ้เกด
อร่อยไหมครับเกต
อร่อยสิคะ อร่อยมากๆเลยนะคะ รสชาติเค้กนี้อร่อยมาก
ทำทำไมไม่กินหมูเหรอครับไม่กินหมูไม่กินผักเหรอครับ
ฉันลดน้ำหนักอยู่น่ะ พอดีเดี๋ยวอ้วนหุ่นไม่สวยน่ะ กลัวว่าพี่คิมจะไม่สนใจ
แหมหวานกันเชียวเลยนะ ไอ้เกดกับพี่คิม คิดงานด้วยค่ะ ทั้งหมดก็เป็นแปดร้อยเก้าสิบบาทค่ะ รวมค่าหมูนะคะ เพราะว่าที่ฟาร์มเราสดมากเลยค่ะ งั้นฉันไปก่อนนะคะ เดี๋ยวคราวหน้าจะมาอุดหนุนร้านเจ๊ใหม่นะคะ อะไรกันเนี่ย ฉันห้ามร้องไห้ แต่มันอดไม่ได้เลยอะทำไม เกดต้องทำแบบนี้กับฉันด้วยนะ อุตส่าห์จะไม่เกลียดมากขนาดนี้ ตอนนี้เกลียดมากๆแล้ว พี่คิมทำไมทำแบบนี้กับฉันได้อย่างไร ฉันไม่ยอมนะ ฉันไม่ยอม คิดว่าคบกันแล้วจะแล้วจะซึ้งใจดีใจกับฉัน คิดว่าจะซื่อสัตย์กับฉัน แต่ที่จริงไม่เลย ทำไมกันเนี่ย ถ้าสวรรค์มีจริง ฉันจะฆ่าตัวตาย แต่ก็คงไม่สินะ เพราะว่าชีวิตนี้ฉันยังมีค่ากว่า ไอ้เกดทำไมกันเนี่ย พี่คิมทำไมทำแบบนี้กับฉันได้อย่างไร กลับบ้านก่อนดีกว่า อย่าร้องไห้ เป็นเพราะไอ้เกตที่ฉันต้องเป็นแบบนี้ ไอ้เกต พี่คิมใจร้ายกับฉันไปมากพอแล้วนะ ไอ้เกต พรุ่งนี้มึงเสร็จกูแน่
เกสกินอิ่มกินอิ่มยังครับกลับบ้านกันเถอะ
อิ่มแล้วค่ะ กลับบ้านเลยเหรอคะ
เจ๊ครับผมอิ่มแล้วงั้นเดี๋ยวผมอุดหนุนไหมนะครับผมขอกลับบ้านก่อนทำไมวันนี้เกสสวยจังเลยครับ
แหมทำเป็นพูดไป ฉันก็ปกติของฉันนั่นแหละ คุณน่ะชมเกินไปไหมคะ พี่คิมมั่ว รักที่สุดเลยพี่คิมอะรอก็รอ เท่ก็เท่
ปาปางั้นกลับบ้านกันดีกว่าเดี๋ยวคราวหลังผมจะพามากินอีกนะครับคราวหน้า
เฮ้ยเบื่อคนที่เกตว่ะ เช้าวันต่อมา หืมไก่รสเกาหลีอร่อยจังเลยได้เวลาที่ฉันจะไปแก้แค้นในเกตแล้วนั่นไงอยู่ด้วยกันสองต่อสองบ้าไปแล้ว ไม่หวานเท่าฉันกับพี่เกตขี้คิมเขานั้นหรอกนะ พี่คิม
เอา ออมสิน
ต้องมาเอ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 ้ยอะไรสักอย่างนั่นแหละไม่ต้องมาเอาเลย พี่คิมรู้ไหมว่าพี่พี่คิมทำอะไรลงไปอ่ะ รู้ตัวหรือเปล่า ไอ้เกต มึงทำอะไรกับกูไว้ แย่งผัวชาวบ้านยังไม่พอใช่ไหม จะมากระแดะอีก เฮ้ย พี่คิมก็พี่คิมนะ เป็นแฟนกับฉันแล้วจะยุ่งอะไรกับมันอีกอะฮะ ทำไม ฉันไม่ดีตรงไหนล่ะ ฉันดีทุกตรง หรือว่า หลอกเอาเงินฉันนะคะพี่คิม หลอกเอาเงินฉันใช่ไหม ฉันรู้นะว่าพี่คิมอะ ไม่ได้รักฉัน
เออมันไม่ใช่อย่างนั้นนะออมสินเข้าใจผิดแล้วพี่กับเกสก็แค่เป็นเพื่อนกัน
อะไรนะพี่คิม พี่คิมพูดกับเกดแบบนี้ได้ไง เราเป็นแฟนกันนะ
ไอ้เกดก็พูดอยู่ว่าเป็นแฟนกันมาหาข้ออ้างอีก แฟนแบบเนี้ยไม่อยากเป็นแฟนกับพี่คิมแล้ว ว้าย